เฮ้ย พวกมึงนั่งรออะไรกันเนี่ย
รอมึงไงควาย
รอกูทำไมวะ
เราถ่ายคลิปอาจารย์ชายไง
นี่ไม่ถ่ายคลิปอาจารย์ชายด้วยเหรอวะ ทำไมมึงรอวะ
ก็มึงเป็นพิธีกร
กูขอโทษแต่มึงเลิกแอคได้แล้วเขาถ่ายแล้วไปเปิดคลิปกันดีๆดีกว่าไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตามต๊ะกับรายการ
ไป
ไหน
ดีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อุดรธานีนะที่อาคาร
รา
ชิ
นู
ทิศครับผม
อ้าว แหมซ้อมตั้งหลายรอบนะวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์อุดรนะว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับผมจะมีเกมสนุกๆให้ผู้เล่นทุกคนได้เล่นด้วยครับผม
ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับสามารถตอบไปด้วยก็ได้นะซึ่งเราจะมีคำถามระหว่างเราดูพิพิธภัณฑ์นี่แหละจะมีคนแจนะครับเป็นคนให้คำถามเราแล้วก็จะมีอะไรนะคุณโน้ต
บทลงโทษสำหรับคนแพ้ครับผม
คุณแพ้ซึ่งคุณแพ้เนี่ยจะได้เต้นแล้วก็ใส่ชุดผู้หญิงนะผมบอกไว้เลยนะคุณต้องหาความรู้ดีๆนะ
เข้าไปเดี๋ยวผมจะอ่านทั้งหมดเลยครับ
สุดยอดจริงๆคุณทิวเนี่ยสุดยอดแล้วเรามาดูกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นคนโดนทำโทษนะอย่ารีบไปดูช่วงท้ายคลิปนะเดี๋ยวพ่อ spoil เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับไป เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์อุดรกันแล้วนะครับเดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับไป เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ห้องประวัติอาคารราชินูทิศนะครับ
ใช่ครับทุกคน
ก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอาคารนี้นะฮะเป็นการตั้งแต่ก่อตั้งหรือว่าการทนุบำรุงหรือว่าการดัดแปลงครั้งใหญ่ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะก็จะรอบห้องไปหมดเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันดีกว่าครับ ครับก็ตอนนี้นะเราอยู่ที่หน้าอาคารราชินูทิศนะฮะก็จะเป็นข้อมูลนะครับเป็นโบราณสถานนะครับที่เก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่6นะครับผมก็จะมีโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นเพื่ออุทิศแด่พระราชินีนะครับก็สุดยอดเลยฮะตรงนี้ฝั่งนู้นก็จะมีการเป็นการบูรณะอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับผมว่าบูรณะครั้งไหนบ้างแล้วก็จะมีครั้งใหญ่นะครับผมภายใต้การปกครองของเทศบาลอุดรธานีนะครับผมก็จะปี 2557 นะครับก็จะเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ของที่นี่ครับก็จะมีรูปภาพต่างๆนะฮะ ว่าบูรณะยังไงส่วนมากเขาจะไม่ทำลายนะครับผมของเก่าส่วนมากจะแบบทำให้มันดีขึ้นทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมไป
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาณาจักรเกลือนะครับผม มนุษย์รู้จักการใช้เกลือมายาวนานมากกว่า 600-700 ปีนะครับผมก่อนยุคประวัติศาสตร์ถือว่าเกลือในสมัยนั้นครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าครับผมนี่บ่อเกลือ เกลือในสมัยนั้นเป็นบ่อเกลือที่เป็นบ่อสาธารณะนะครับผมคนในชุมชนหรือคนในท้องถิ่นจะมาทำเกลือด้วยกรรมวิธีจนมาถึงปัจจุบันก็จะได้เป็นเกลือแบบนี้ครับผม
ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ห้องมรดกวัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับผมก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับมีให้ลงไปลองขุดค้นกันนะฮะตรงนี้สามารถลงไปได้นะครับผม ก็ประวัติบ้านเชียงนะครับก็คือมีฝรั่งนายหนึ่งที่เป็นนักศึกษามาจากฮาร์วาร์ดนะก็คือนายสตีเฟนยางนะครับผมได้ไปสะดุดล้มกับต้นไม้สักต้นหนึ่งครับแล้วก็ล้มเห็นเศษเครื่องปั้นดินเผาฮะก็เลยสงสัยมันคืออะไรเขาเปิดมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายสีแดงแต้มนะครับผมก็ได้หูเรื่องก็ไปถึงหูอาจารย์ชินยูดีนะครับก็ได้มาสำรวจคิดค้นแล้วนำชิ้นส่วนไปตรวจสอบนะว่าอายุประมาณเท่าไหร่นะครับผมซึ่งชิ้นส่วนดังกล่าวนะครับซึ่งไปตรวจสอบแล้วได้อายุ 5,000 ปีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่นานที่สุดในเอเชียอาคเนย์เลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นนะฮะก็มีการถกเถียงกันว่ามันแค่ 3,000 ปีเองนะฮะก็จะเป็นการถกเถียงกันมานะครับผมแต่ก็ยังได้รับยูเนสโกนะครับเป็นมรดกโลกนะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับเป็นมรดกโลกนะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดอุดรธานีเลยครับ เพนซิลเวเนีย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วงคำถาม อาคารราชินูทิศก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
ในรัชกาลที่6ครับ
รัชกาลที่ 6 ครับ
6ครับ
ถูกหมดทุกคนเลยค่ะ
เป็นไงเราไม่ได้มาดูอย่างเดียวนะครับเรามาเอาความรู้ด้วยครับโยโยไปห้องต่อไปดีกว่าครับผมไป
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในห้องเมื่อพระพุทธศาสตร์มาถึงนะครับดินแดนที่เปิดตัวสู่โลกนะครับตรงนี้ก็เป็นประวัตินะครับภูพระบาทเป็นภูเขาหินทรายลูกเตี้ยๆบนเทือกเขาภูพานนะครับชื่อนี้มาจากการค้นพบรอยพระพุทธบาท3แห่งได้แก่พระพุทธบาทบัวบกพระพุทธบาทบัวบานและพระพุทธบาทหลังเต่านะครับโดยโขดหินเพิงหินทั้งหลายที่พบในบริเวณนี้ชาวบ้านได้นำมาโยงเข้ากับนิทานตำนานพื้นบ้านเรื่องอุสาบารถนะครับแล้วตั้งชื่อต่างๆตามจินตนาการลักษณะรูปร่างเข้ากับเรื่องราวเช่นหอนางอุสาปู่นางอุสาหีบศพพ่อตาและหีบศพบารถนะครับคอกม้าเท้าบารถเป็นต้นนะครับแล้วส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นศิลาจารึกต่างๆนะครับ นี่เป็นเก่ามากแล้วนะครับ
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องประจักษ์ศิลปาคมนะก็จะเป็นรูปปั้นของท่านนะครับผมก็จะมีประวัติของท่านนะครับต่างๆนะฮะก็จะมีของใช้ของท่านนะครับก็จะมีสมุดพระรูปอาวุธต่างๆของท่านนะที่เก็บไว้อยู่ก็จะมีเงินเก่าๆด้วยนะครับผมเรามาดูเลยฮะนี่น่าจะเป็นอาวุธนะของท่านนะ
มีคำถามค่ะ
ช่วงคำถาม มนุษย์รู้จักการใช้เกลือจากยุคไหน
ยุค
พีเตเชียส
หมดเวลา
ให้ผมกำลังจะตอบไง
ไม่คุณช้า
มันช้าไปมันหมดเวลาแล้ว
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ใช่ครับยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ
ยุคก่อนไม่ได้ครับ
สรุปให้คุณทิวให้ไหม
ไม่ได้มันหมดเวลาตอบแล้ว
ไม่ได้ช้าไปนึกนานไปอ่ะ
ถ้างั้นก็แดน2โน้ต2นะคะ แล้วก็ทิว1คะแนนค่ะ
ไม่เลยครับรอคำถามต่อไป
คำถามร้อนครับ
ผมได้แน่นอน
เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ห้องมือที่สร้างเมืองนะครับก็จะเป็นมือต่างๆเหมือนกับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีมือที่คนที่บริจาคให้สร้างพิพิธภัณฑ์นี้หรือว่าเมืองนี้นะทุกอย่างนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุดรทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อตั้งการตั้งชื่อหมาแข้งอะไรทั้งนั้นนะครับตรงนี้ก็จะมีผังเมืองสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้สองชั้นยกสูงนี่ นะฮะ แล้วก็จะมีพายุเข้านะฮะเนี่ยมันเข้าไปทำ ก็จะมีเยอะแยะนะครับผมแล้วก็จะมีติดดีนิ่มกันระยากว่าติดชั่วเสียอีกอันนี้ไม่เอานะเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม
ครับผมมีคำถามครับห้องเมื่อกี้มือที่สร้างเมืองนะครับมันมีมือที่ออกมาจากกำแพงกี่อันและมือที่เป็นคู่กี่อันครับ
มือสองคู่แล้วก็สี่อันครับผม
มือสองคู่ครับแล้วก็มือข้างสามข้างครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมากมั่นใจมากมั่นใจเต็มร้อยถามแก
ถ้าถูกนี่คุณยอมรับบทลงโทษไหมครับคุณจะโดนหักแต้มไหมครับผม
ไม่เพราะผมนับมาแล้วคุณคำตอบนะครับคือผิดหมดครับมันมีทั้งหมด6อันและมือที่เป็นคู่มีคู่เดียวครับคุณผิดนะครับ
มึงเจอกูแน่ไอ้สัส
ผมได้บวกหนึ่งนะครับผมบวกหนึ่ง
ตอนนี้ครับเราก็อยู่รถไฟอุดรนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งก่อนนะครับเอ้าเรามีเพื่อนมาด้วย ดูวิวดู กูเต้นแน่นอกไอ้สัตว์ ผมมีคำถามครับทุกคนผมมีคำถามครับทุกคนมองกล้องฮะมองกล้องนะฮะ ต้องมองกล้อง ตรงนี้มีที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งครับอย่านับครับ อย่านับ
ไม่เอาเป็นที่นั่งเลยเหรอ
มีเป็นที่กี่ที่นั่งครับ
ผมตอบแล้วนะ10นะครับ
10ครับ
ผมก็ตอบ10เหมือนกันครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับไอสัตว์ไอพวกโง่เอ้ยมันมี7ที่ครับ1 2 3 4 5 6 7ครับผมน่ะ กระแรงต้องแต่ง
ผมอ่ะ กระเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง
ผมน่ะ
ไทยหน้าบท200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ
ไปกันเลยดีกว่าไปห้องต่อไปครับ
โอเคครับมีคำถามครับหันหลังครับหันหลังครับหันหลังเพิ่งได้ดูแล้วนะโอเคคำถามนะครับห้องนี้มีตะกร้ากี่อันกระเป๋ากี่อันครับผม
ตะกร้ามี3อันครับ
ตะกร้ามี3อันครับ
ผิดนะครับตะกร้ามี2กระเป๋ามี1ครับผม
สรุปคะแนนที่คุณแจน
ครับสรุปคะแนนครับ
สรุปคะแนนนะคะ ตอนนี้โน้ต3คะแนน แดน3คะแนน ทิว2คะแนน
เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะครับไอ้สัส
นะครับเป็นกครับ
เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ห้องที่เป็นห้องที่ทหาร GI อเมริกันเนี่ยทหาร GI เกณฑ์มากันนะฮะที่เขาเรียกกันก็จะมีสินค้าต่างๆนะฮะที่ดูแบบใหม่นะครับในยุคสมัยนั้นนะครับผมก็จะมีหลายอย่างเลยซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากทหารอเมริกันนะครับผมที่มาอยู่ที่นี่ก็จะได้สินค้าจากยุโรปนะครับเข้ามาในไทยมากขึ้นนะฮะโดยอุดรเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่สุดยอดในการที่ทหารอเมริกันมาอยู่นะทำให้มีของใช้มากมายที่แบบทันสมัยในสมัยนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่ห้องปืนนะครับอันนี้มันไม่มีชื่อห้องนะครับแต่เป็นนี่ดูน่าจากจะเป็นพวกปืนเก่าๆครับมีปืนสงครามโลกด้วยนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีวียุคประมาณ 70 ถึง 80 เลยนะครับเพราะมันเก่ามากส่วนนี้ก็จะเป็นรูปร9และร10ของพวกเรานะครับนี่ครับว่าเคยการฝึกหัดปืนมานะครับข้างบนครับ เพื่อนๆครับอยู่ไหนครับมีคำถามครับมีคำถามครับมีคำถามมาเลยมาตั้งสติดีนะครับ
ครับ
<laughs> มองดูดีครับผมถามไม่ใช่ห้องนี้นะครับจากห้องที่แล้วผมถามว่าพวกคุณได้มองดูกล้องไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ดูครับ
ดูไหมครับลุงโน้ตได้ดูไหม
ดูครับ
ผมจะถามว่าห้องนั้นน่ะกล้องที่เป็นของแคนนอนมีกี่ตัวครับ
ไม่รู้ครับ ก็กูไปอธิบายใส่กล้องไงไอ้สัตว์
เอาละครับผมจะมีช้อยให้เลือกทั้งหมด4ช้อยนะครับครับกอไก่1ครับขอไข่2ครับขอควาย3ครับแล้วงองู4ครับ
งองูครับ
3ครับ
ถูกไหมครับโอเคว่าถูกไหมครับเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับมีแค่ตัวเดียวครับที่เป็นของแคนนอน
แคนนอนมีแค่สักตัวเดียว
ผมมองดูเมื่อกี้ผมถ้าผมมองไม่ผิดนะผมเห็นตัวเดียว
ถ้าผมกลับไปดูคุณโดนหักคะแนนไหม
เอ้าผมมั่นใจว่ามีตัวเดียวครับ
เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อน
โอ้โหมีเช็คด้วย
<laughs> ผมมั่นใจว่ามีตัวเดียวถ้าไม่มีตัวเดียวผมผิด
ใช่
2,000 years later.
อ๋อโอเคครับสำหรับคำตอบของคุณทิวคือมี1ตัวนะครับและเขาไม่มั่นใจผมก็เลยเดินไปดูนะครับทุกคนคำตอบทั้งหมดก็คือ2ตัวครับผมไอทิวผิดก็โดนหักคะแนนไปโอ้ย เรามีคำถามครับทุกคนห้องนี้มีกระเป๋าทั้งหมดกี่ใบ
5ครับ
5
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คำถามผมคนนี้หีบที่อยู่ข้างหลังนี่ไหมครับไม่มองนะครับไม่มองมีเงินทั้งหมดอยู่นั้นกี่บาทครับ
ไม่รู้ครับแต่ผมคะแนนชนะคุณแล้ว
ต่อสิมีกี่บาท
อ๋อมี15 บาท
21 บาทครับ
คำตอบที่ถูกคือของคุณโน้ตนะครับ
ผมว่านะฮะคลิปนี้น่าจะเหมือนอาทิตย์ก่อนเนาะ <laughs> คือไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะครับสำหรับจังหวัดอุดรตอนนี้เราออกมาจากห้อง3ล้อนะครับก็เป็นห้องสุดท้ายนะครับซึ่งมันจะปั่นป่วนนิดนึงนะเพื่อเป็นความสนุกให้ทุกคนที่ดูคลิปของเราจะได้ไม่น่าเบื่อเพราะช่วงแรกมันน่าเบื่อมากนะครับเลยเราเลยปรับแผนนิดหน่อยนะทำให้ทุกคนสนุกกับเรานะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปให้คุณแจนสรุปคะแนนเลยดีกว่าครับผม
สรุปคะแนนนะคะ คุณโน้ตได้4คะแนน คุณแดนได้4คะแนน คุณทิวได้3คะแนนค่ะ
จอกง่อย
กระจอก คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผม
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
โค้ดอัพเข้าหน้ามันนะแล้วก็เอาใส่เพลงพี่เบิร์ดนะ คนที่แพ้ก็ต้องดูแล
ไม่ต้องลองกันนะนาย
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
เข้าไปเดี๋ยวผมจะอ่านทั้งหมดเลยครับ
ก็คนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมคุณแจนนั่นก็คือ
เต้น
ใส่ชุดผู้หญิงอ่ะ เราจะให้คุณทิวเต้นที่หน้าสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับผมตรงที่เขาเต้นแอโรบิกข้างหน้ากัน
ก็อยากจะถามคำถามพวกคุณทั้ง3คนนะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาสำรวจที่พิพิธภัณฑ์อุดรทั้งๆที่พวกคุณไม่ใช่คนอุดรเลย แต่ได้มาเรียนที่นี่
คำถามห้วนมาก <laughs> ก็รู้สึกเรารู้จักอุดรน้อยมากนะแต่ก่อนเรารู้สึกว่าเราดูเยอะแล้วแต่รู้สึกว่าเรารู้น้อยอ่ะพอเรามาดูมารู้จักจริงๆมาสำรวจจริงๆก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเฮ้ยอุดรมีอะไรมากกว่าที่คิดว่ะเหมือนแต่ก่อนผมไม่รู้นะว่าไหว่านเชียงมาจากอะไรใครค้นพบอะไรเงี้ยจนผมได้ไปยืนดูวีดิทัศน์ผมก็ไม่รู้เหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ผมก็ได้รู้ไงได้มาอธิบายทุกท่านฟังแล้วคุณโน้ตล่ะรู้สึกไงที่ได้มาสำรวจ
เอาตรงๆจากใจผมนะครับผมจะเป็นคนอุดรแล้วครับ ซึมซับทุกอย่างตั้งแต่ตอนมาเรียนครับผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนอุดร
ให้ความรู้หรืออะไรเนี่ยผมไม่ถามคนสุดท้ายนะผมว่ามันน่าจะเหมือนไอโนนะ คุณรู้สึกไงที่ได้มาสำรวจพิพิธภัณฑ์อุดรนะ
ผมรู้สึกดีที่ได้มาเนี่ยดูของโบราณของเก่าๆไงโดยเฉพาะห้องกล้องไงพวกเราเรียนนิเทศอยู่แล้วได้มาเห็นกล้องเก่าๆด้วยจะได้รู้ว่าแคนนอนมีกี่ตัวนะครับ <laughs> อ่ะหมดแล้ว
ก็ถ้าทุกท่านนะครับอยากรู้จักอุดรมากขึ้นกว่าที่ท่านรู้นะครับก็มาที่พิพิธภัณฑ์อุดรนะใช่ไหมโน้ต
ไม่นั้นก็ช่อง YouTube ตามต๊ะครับผม
โอ้ ย
คนติดตาม87ครับ
เดี๋ยวก็87 ล้านแล้วถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะก็จะอยู่ใกล้ๆตีนหนองประจักษ์เลยฮะ
เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ครับ
ก็ผมพรมแดนดีน่าครับผม
และผมนายบุญวัฒน์ศรีขอนซ้าย
แล้วผมเลิศพิพัฒน์ตีเหลานะครับ
นายธนวัฒน์เวชสวงศ์ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับจบด้วยคลิปคุณทิวเต้นแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับอาจารย์ชัยใส่สะพายกล้องฟูจิครับสวัสดีครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  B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  block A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  block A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  block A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  block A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  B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  block A A A like that. 3, 2, how you like that? Da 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 da. Boom, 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 boom.